สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะ เอฟ ซี วันนี้นะฮะ ช่างหลังคา Metal Sheet นะฮะ มาวัดหลังคาให้คุณแม่ ก็เดี๋ยวให้พี่ทุยคุยเลยนะครับว่าจะวัดยังไงนะครับ แต่เรื่องสีนี่เดี๋ยวโทรไปบอกอีกรอบนึง หลังคาก็จะเป็น Metal Sheet นะฮะ เอฟ ซี แล้วก็เจ้าที่ผมสั่งเนี่ยก็เป็นเจ้าเดียวกันกับที่ผมสั่งหลังคาบ้านผมนะ ตัวเนี้ย ตัวนี้คือแปดปีแล้วนะ เอฟ ซี เนี่ยแปดปีแล้วสียังเหมือนเดิมเลยฮะแปดปีสีเหมือนเดิมเปียบเลย ประมาณเกือบแปดปีสียังเหมือนเดิมอยู่เลยอะก็เลยถามเขาว่าเมื่อกี้ว่าใช่เจ้าเดียวกันหรือเปล่าเขาบอกว่าเป็นของน้องชายเจ้าเดียวกันก็น่าจะใช้ยี่ห้อเดียวกัน เดี๋ยวขึ้นไปวัดข้างบนนะหลังคาผมว่าสั่งวันนี้เย็นนี้น่าจะได้นะ
สีน้ำตาลเด้อ
เออแม่เดี๋ยวถามแม่ก่อนแม่จะเอาสีอะไรนะครับ เอฟ ซี
ว่าเอ่อสีน้ำตาลนั่นล่ะแต่โอ้ยว่าสิเอาสีเขียวนั่นล่ะแต่ว่าย้านมันซีดไวคือแม่นกว่านั่นเลาว่าสี
อืม
ผู้มีประสบการณ์
อ่า
ว่าสีน้ำตาลมันทน
สีน้ำตาลก็จะทนหน่อย
เออก็เชื่อผู้มีประสบการณ์
ใช้ได้ยาวนาน
เออก็สิเอาสีน้ำตาลนั่นล่ะ
แม่เลือกแล้วนะครับเป็นสีน้ำตาลเหมือน
เออ
บ้านสวนผักของเหน่ง
เออ
อันนั้นก็จะเป็นสีลักษณะ
เออ
อ่าไทยๆ
ปกติเขาก็เอาสีน้ำตาลกันทั่วไปล่ะแต่ว่าแม่ก็คิดคือจะว่าอั่นนี่แต่ว่าก็เอาสีมันทนนั่นล่ะ
เป็น บอกสีเขียวเหนียวซับตอนนั้นอ่ะมันมันคล่องปาก
สีเขียวเหนียวซับน่ะ เออเพราะว่าแม่ก็ถือเขียวอยู่แล้วแต่ว่าก็เอาเอาเอาน้ำตาลก็ได้มันจั่งทน
อ่าสีน้ำตาลทนอย่างแม่เห็นไหม
โอ้
แม่สีละบ้านหลังเนี้ยกี่ปีแล้วเนี่ย
โอ้หลายปีแล้วม่วนเฮ็ดมานั่นก็มีแต่สีน้ำตาลหมดเสาอยู่ทุ่งนา
เนี่ย สีน้ำตาลข้างหลังก็สีน้ำตาลนะ
อือ
เอฟ ซี
ม่วนที่เฮ็ดมาหลายๆก็มีแต่สีน้ำตาลนั่นล่ะ
อืมคือมันอยู่ยาว
เออ
อยู่ยาวแล้วก็เป็นสีคลาสสิก
เออ
เป็นแบบลักษณะไทยๆนะเป็นลักษณะไทยๆแต่ว่าก็แล้วแต่นะ
เออ
เอฟ ซี
ก็เอาสีน้ำตาลนั่นล่ะสีทั่วไปเขานิยมกัน
แต่ละคนก็ชอบไม่เหมือนกัน เนาะ ครับจะง่าย
อืม
สีน้ำตาลจะง่าย
ไอ้ไม้แปรพอบ่มื้อนี้
เอ่อพ่อแม่เพราะว่าเพิ่นเพิ่นคันบ่พอเพิ่นจะบอก
บ่
พี่ทุยเพิ่นจะบอก
เพราะว่าอั่นตัวหั้นแล้วก็สิมานี้เนาะ
ใช่ก็คือปูกระเบื้องเสร็จก็จะมานี่เลย
เพราะว่าอยากให้มุงย้านฝนตกย้านเฮ็ดบ่ได้
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะครับเช้านี้แม่มีอะไรนะแม่
เอาตั๊กแตนไปให้ช่างนะ
อ๋อตั๊กแตนทอดใช่ไหมครับ เอฟซี
อืม แตนทอด
อืมตั๊กแตนทอดนะฮะ นี่
เอาไปให้ช่างแบ่งกันกิน
เดี๋ยวไปให้ช่างนะครับกับข้าวเช้านี้ แบ่งกันกินนะฮะ
ตอนนี้ล่ะ
เป็นตั๊กแตนทอดของ อ่าที่มาจากพ่อเปาพี่ทุรินข้าวแล้ววะ กินละ <laughs> หัวทันสามอะ ตั๊กแตนทอด มาเลยชูก้า หืม มียังบังไปอยู่วะ สวัสดีครับ วันนี้มีอะไรนะแม่
วันนี้มีกุ้งค่ะปลานา
โอ้
วันนี้จะป่นกุ้งอีกแล้ว ป่นป่นกุ้งกินกับลวกผัก
เนี่ยนะ เอฟ ซี ดูนะฮะวันนี้มีทุกอย่างเลย
นี่แหละปลานา
มีหอย มีปูมีปลา เนี่ยเป็นเป็นเพลงได้เลย มีหอยปูปลาเอามาจากน้ำ ทำอาหารกิน
ธรรมชาติ
พ่อไปทุกเช้าเลยเนาะแม่เนาะ
ไปทุกเช้าได้มา
พ่อทำแบบนี้มากี่ปีแล้วแม่
แบบนี้ ทำมาโอ้ประมาณ <laughs> สี่สิบกว่าปีแล้ว
พ่อไปนาทุกเช้ามาสี่สิบ สี่สิบกว่าปีนะครับทุกเช้านะครับ ถ้าไม่มีธุระอะไรก็จะ ไม่ไม่เว้น
บ่เว้น
เพราะว่า พ่อเป็นคนที่ชอบไปนามาก
ชอบธรรมชาติ
ไปนาคือแหล่งอาหารใช่ไหมแม่
แหล่งอาหารไม่ได้ซื้อ
ครับ ก็จะไปแหล่งอาหารคือไม่เว้น พอสักบ่ายพอสัก
ก็ไม่ได้หาหรอกมันมันเข้าตรงเอง
พอสักแปดโมงเช้าถึงจะเริ่มงานทำนู่นทำนี่
อืมทำโน่นทำนี่ก็มา
หล่อเสาหล่อท่อเนาะเมื่อก่อนแม่
เออ เริ่มงานก็ค่อยมา
เริ่มงานก็ค่อยมา ไม่ใช่แปดโมงเช้าเลยพอไปปุ๊บกลับมาก็ประมาณเจ็ดเจ็ดโมงเนาะ
เจ็ดโมงกว่า
เจ็ดโมงกว่า ทำกับข้าวแล้วก็
ถึงได้ทำงาน
นี่แล้วเนี่ย
กี่ปีแล้ว
โอ้ย สี่สิบ
เออ
สี่สิบปี
ว่าคือกันอยู่
<laughs> ไม่ได้เตรียมเด้อ
สี่สิบเท่าไหร่
ประมาณสี่
เท่าอายุนี่เองแล้ว
สองสอง
ตั้งแต่สองสองแต่มีนาตรงนั้น
สองศูนย์สองสองเนี่ย
ก็ไปอย่าง
แต่นาแปลงนี้ซื้อสองสี่
อ๋อนา กุ้งตัวเนี้ยซื้อสองสี่
แปลงที่กุ้ง สองสี่
ก็เลยเป็นที่มาของไปนาอยู่ทุกวัน
ทุกวัน
เพราะว่ามันเป็นแหล่งอาหาร
แต่มันสามปีแล้วไม่มีกุ้ง แต่ก่อนกุ้งเยอะนะ
แต่ก่อนนี้โอ้ตื่นเช้ามานี่ได้เป็น ครึ่งกระตา
เดี๋ยวนี้มีสารเคมี
อืม
แต่เดี๋ยวนี้มันก็ไม่ค่อยมีแล้ว
ปีที่แล้วนี่มาหอย บัลละสอบ
ปีที่แล้วหอยวันละสอบ
อืม
อ๋อ
แต่ปลาไม่มีไม่หอยมี
อืม
อันนี้ปลาสะโดบ่ แบบปลาคอน้อย
คือไปเนี่ยครบเลยกุ้งหอยปูปลาครบ
ครบเครื่อง พอได้กินอยู่
อีกจักหน่อยก็น่า
แม่เราได้แต่ปลาบ่อย่างอื่นได้ไหม มีผักไหม
ผักก็มีตามรั้วตามสวนนี่แหละ
ตามรถตาม
มีผักพายผักบุ้ง
ผักพายผักบุ้ง
กระถิน
อืม
เกิดตามธรรมชาติ
อะไรเนี่ย
นี่ก็คือซื้อมาตัวนี้ซื้อมา
อ๋อนี่เก็บเอาที่ที่นาเนี่ย
เก็บเอาที่นา
ฮะ
เก็บมาที่
อันนี้ก็เก็บเอามาบ่
เก็บเอาที่นาที่นา
เก็บมาที่นา
โอ้อันนี้ก็เก็บมาใน เอฟ ซี นี่
เก็บมา
อันนี้ก็มีนี่นี่นี่
เก็บมาหมดนี่ซื้ออันเดียวนี่แหละ
ซื้ออย่างเดียว
ซื้อดิ
อันนี้ก็เก็บมา
เก็บมา
เก็บมา
เอ้าบักเขือเขาเขาซื้อที่นั่นเขามีแต่ย่ำไหน
มะเขือนี่ซื้ออยู่
อ๋อแต่นี่เก็บมาเห็นบ่
อืม
อืม มีทุกอย่าง แซมมือนี้ก็ แทบจะไม่ได้ซื้อเนาะ
อาหาร แทบจะไม่ได้ซื้อเลย
ใส่ปลาเนี่ยซื้อปลาหนึ่งหนึ่งใส่ปลาตำแจ่ว
วันนี้จะนึ่งปลาโขง
นึ่งปลาโขงตำแจ่ว
อันนี้เราอยู่ในรายการของแม่หน่อยอะไรนะแม่
แม่หน่อยพากิน
แม่หน่อยพากิน
แม่หน่อยพากินก็ได้แม่หน่อยถนัดกินก็ได้
เขาว่า ธนากิน เอฟ ซี บอกว่าให้เปลี่ยนใหม่ให้เป็นพากิน
เอาแม่หน่อยพากิน โอเค
โอเคนะครับ วันนี้
กินกินเลย
ได้ปลามาแล้ว ทั้งปูหอยปูปลากุ้งหอยปูปลา เนี่ยกุ้ง อันนี้ก็พอกินแล้วเนี่ย คนละ
พอกินแล้ว
คนละจ้ำสอง กินแล้วทุกตัวนะครับแต่ว่าชีต้าเขาจะกินช้าหน่อยเหมือนพอให้ชีต้าก่อนเพื่อนก็ไม่กิน พอตัวอื่นมากินถึงจะมากินเริ่มเริ่มมากิน
วันนี้นึ่งปลาค่ะ
โอ้โห
นึ่งปลาโขงค่ะ
แล้วก็ด้วยดอกแครดอกแครนี่คือ
ด้วยดอกแค
เก็บมาจากที่นานะครับเอฟ
เก็บมาจากที่นาค่ะ
ซี นี่ นึ่งปลา น่ากินมากเลย กลิ่นนี่หอมเลยนะ เอฟ ซี หอม หอมมาก
ดอกแค
ดอกแคนะฮะ
แล้วก็ปีกล้วยข้างบ้านนี่
ปลีกล้วยข้างบ้าน
ไม่ได้แช่น้ำมะนาวมันอยาก
ทำไมต้องแช่น้ำมะนาวด้วยแม่
ถ้าแช่น้ำมะนาวนี่มันจะไม่ไม่ดำ
อ๋อ น้องเมย์ก็เตรียมมาทานนะฮะ
แต่แต่ไม่ได้แช่
<laughs>
เพราะว่ารีบ
แม่บ้านเราเนี่ยมีหลักการลดลดรายจ่ายยังไงเห็นพ่อไปเก็บ ผักเก็บปลาทุกเช้าเลย
เอ่อ ก็ ลดรายจ่ายก็ไม่ไม่เชิงว่าลดรายจ่ายหรอกแบบว่าเจตนาเราเพราะว่า เราอยู่กับสิ่งแวดล้อม
อืม
บ้านบ้านเรามันมี ผักพวกนี้ธรรมชาติมันเกิดเกิดมาเอง
อืม
อย่างผักไอ้นี่นี่มันก็เกิดมาเอง
เกิดมาเองเราก็เก็บมากิน
เออเก็บมากิน
ไม่ให้เปล่าประโยชน์
แล้วก็ปีป่าข้างบ้านนี่เราก็ปลูกขึ้นมามันก็ เยอะ ปีกล้วยนี่กินได้ทุกวันเพราะว่าปลูกแถวๆข้างบ้านนี่มันก็
เป็นรอบเป็นรอบ
เป็นรอบเป็นรอบไป จะซื้อบางส่วนแต่อันนี้เราไม่ได้ปลูก
อืมผักกาดนี่ไม่ได้ซื้อ
ผักกาดนี่ไม่ได้ไม่ได้ปลูก ก็ซื้อบ้างนานๆนานๆที
เออผักกาดนี่ไม่ได้ปลูก
วันนี้ก็ป่นกุ้งอีกพี่น้อง
วันนี้มีป่นกุ้งนะฮะกุ้งเมื่อเช้าเหรอแม่
แมนนี่แหละเก็บมาเออ
โอ้ได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ได้กินอยู่ได้ทุกวัน
อืม
นี่ไอ้เกี๊ยวคา
อันนี้แจ่วข่า
เกี๊ยวคาปลา
แจ่วบอง
เกี๊ยวบองก็ไม่ใช่บะบองหรอกไม่ได้ใส่ปลาร้า
อ๋อไม่ใส่ปลาร้า
ถ้าใส่ปลาร้านี่เขาจะเรียกเกี๊ยวบอง
ครับ
อันนี้เกี๊ยวคา
แจ่วข่า
เออ
อันนี้ก็คือ
นี่ปลา
ก้อยกุ้ง
ปลาโขง
อันนี้ปลาโขง
ที่เราไปซื้อวันนั้นน่ะ พันสองร้อยแปดสิบบาทกินอยู่ได้เป็นเดือนน่ะ
อ่า เอฟ ซี ก็จะเห็นเมนูนี้ตลอดนะฮะ
เออ นี่มะเขือ
มะเขือก็มี
อืม
มีหลากหลายผัก
มีหลากหลายผักวันนี้นี่นี่ปีกล้วยข้างบ้านเรานี่ ปีนี้อร่อยนะ
ชูก้า แน่เรียกร้องความสนใจเหรอหืม ก็เมนูที่กิน ที่ เอฟ ซี เห็นเนี่ยก็จะเป็นเมนูที่ผมกินมาตั้งแต่เด็กนะครับ
มี กินมากินมาตั้งแต่เด็กปลา ปลากุ้งนี่จะได้มาตั้งแต่ เน่งยังไม่เกิด
อืม
จะได้ทุกวัน ถ้าไม่อยากเปลี่ยนอาหารก็กินได้ทุกทุกวัน ไม่ได้ซื้อกับข้าว
ครับ
แต่รสชาติแม่อะทำอร่อยนะ
ใช่ใช่
รสชาติแบบบ้านๆเรานี่แหละ รสอาหารบ้านเราเนี่ยมันจะไม่เบื่อมันจะไม่เลี่ยนปาก
ใช่เพราะปกติบางทีเคยเคยไปซื้อแจ่วที่ตลาดอ่ะมันจะไม่ค่อยเป็นรสชาตินี้
กินได้นาน อืม อืม
แต่ถ้าเป็นรสชาติแม่จะเป็นอีกรสหนึ่ง
แก้วที่ตลาดนี่มันปรุงแต่งเยอะ
อืม
ส่วนมากแจ่วบองเขาที่ตลาดเขาก็จะใส่ พริกแกงได้กลิ่นพริกแกงก็ไม่ไม่น่ากินแล้วมันไม่ธรรมชาติพริกแกงเขาก็ปรุงแต่งมาหลายอย่าง
อ๋อ
แม่มี แม่มีไอ้
นี่อะไร
มีอะไร
มีอยู่วันหนึ่งแม่มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยแม่เอาของไปให้ ช่างเอากับข้าวเนี่ยแล้วแม่บอกว่า อ่าไปใส่ผงนัวเอาเองเด้อบ้านเรานี่ไม่กินผงนัวเนาะ
ก็ ก็กินอยู่แต่ว่านิดเดียว
อืม
แต่ว่าวันนั้นไม่มีจริงๆเพราะว่าไม่มันเป็นสิ่งที่ไม่จะค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะ
อืม
ถ้าเพื่อนบ้านมากินด้วยก็ใส่อยู่
บ้านเรานี่คือ
ถ้ากินเฉพาะบ้านเราไม่ไม่ไม่ใส่ก็ได้
ผงนัวนี่คือ แทบจะทานน้อยมากแล้วก็
น้อยมาก
เวลาผมไปกินกับข้าวข้างนอกเนี่ยถ้าร้านไหนใส่ผงนัวเนี่ยผมจะบอกเมย์เลยว่าร้านนี้ใส่เยอะใส่น้อย
อืม ก็
จะรู้เลย
ก็ต้องบอกเขาก่อน
ท่านประธานมาแล้ว
ท่านประธานมาแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ไปรอบโลกรอบโลก
คือกันดู
เราโลก
รอบโลก
หาหา
อ่ะ
วันนี้พ่อเอาไปหากับข้าวมาให้เนาะวันนี้พ่อไปแต่เช้าเลยไปแต่เช้าแล้วก็ไปได้กับข้าวมามีอะไรบ้างพ่อที่เอามาให้วันนี้
อาหาร อ่า ได้ผัก ได้ผักได้กุ้ง
อืม
กุ้งมาแต่นานี่ข่าปลูกเอง
อ่า อ๋อ
พริกก็สวนเอง
ข่า อ๋อตำเจียวทำไมมีน้ำน้ำมันอะ
เดี๋ยวค่อยหยดลงน้ำปลานิดหน่อยเพราะว่าไม่ถนัดกับปลาแดกข้างใน
อ๋ อ อืม อ๋อปลาร้าปลาร้าบ่
อืม เออ
อืมอ๋อ
ถ้าใส่ถ้าใส่ปลาร้าเขาจะเรียกแจ่วบอง
อืม
เออ
นี่เป็นเป็นเกี่ยวขาเฉยๆเราใส่นิดน้ำนิดหน่อย
อันนี้ ไหน
ไม่ใช่แจ่วน้ำ
เออใส่
อันนี้ผัก
ไหน
ใส่น้ำปลาแดกนิดหน่อย
ไหน ปลาปลาปลานางบ่
ปลานางโขงนี่
อืม
โอ้ผักก็ผักเก็บมาเนาะ
นี่ปีอยู่ข้างบ้านนี่ ปีไอ้นี่อร่อยนะ
แล้วล่ะไอ้โอ้
นี่
แค่
วิวิธีกินปีกินยังไงพ่อพ่อกินให้ดูหน่อย
เอาสีออกนิดนึงนี่เออเอาเลย
นี่ เนื้อมันจะอ่อนนะนี่
อืมอืม
อ๋อเหมือนเนื้อปลาเลยเนาะ
อ๋อนี่
นี่
อืมอืม
เอามาจำจำ
อ๋
อ่าพ่อพ่อ
เดี๋ยวชิมให้ดู
อ
พ่อชิมให้ดูหน่อย
ก็ได้ อ่ะ
อ๋อ
อืม
มันก็อร่อยนะ
อร่อย
อร่อยนะ
โอ้พ่อกินเปลือก เปลือกก็กินได้
ได้ได้
ได้
อ๋อ
อืม
อร่อยกว่าปีใหญ่นะ
อืม
อ่า
นี่แหละถึงไม่อยากถางทิ้ง เสียดายมันมันมันกินได้ไง
อืม
มันกินได้มันก็ได้นี่ อร่อย
อร่อย
เนี่ยเคล็ดลับเคล็ดลับหุ่นดี เคล็ดลับหุ่นดี
หุ่นดีไม่อ้วนไม่มีไขมันไม่มีเบาหวาน
พอเราสุขภาพดีเราก็ไม่ต้องไปเสียค่าใช้จ่ายในเรื่องสุขภาพเยอะ
เออ ใช่
อืมก็เป็นการเก็บออม
เราอยู่กับสิ่งแวดล้อม
เอ๊ะเมื่อกี้เรามีกับข้าวแค่สามสี่จานนะฮะ เอฟ ซี สามจานอันนี้มายังไงครับแม่เนี่ย
อันนี้มันอันนี้มัน
ทำไมมันไม่ไหม้
ไหม้หม้อถ้าไม่ไหม้หม้อมันไม่ใช่ยายหน่อยเด้อนี่
<laughs>
ไหม้ไปข้างหนึ่งแล้วพี่น้อง
เป็นปลาปิ้งเนาะ
นี่แหละเป็นนี่เนี่ยคุณพ่อได้มานี่ท่านประธานได้มานี่ได้สี่ตัวนี่ว่าจะกินแซ่บๆไม่
ว่าจะกินแซ่บๆทำไมถึงไหม้เนี่ยแม่
ไม่ก่อนเลย ก็น้ำมันน้อย
น้ำมันน้อย <laughs> แม่เขาเวียกเยอะนะครับผมธุ
<laughs> เบียกเยอะเบียกหลาย
ธุระหลาย
แต่
เผลอแป๊บเดียว
ไม่เลย
ไม่เลย แหมแอบเอามาทีหลัง
ไม่ ไม่เป็นไรจะปอกกินไข่มัน
อ๋อปอกกินไข่อย่างนี้
กินไข่ไหม
กินไข่ได้
ปอกกินไข่ก็ได้
นี่แซ่บ
อร่อยนะคะ
แล้วก็ นี่ปะนางเนี่ยนี่
ปลานาง
นี่ปลานางปลาโขง
ปลาโขง
ปะนางปลาโขง
ปลานางปลาโขงสุดยอด อันนี้จานของพ่อนะ
ผักนี้ก็ ผักลำ
อืม
ผักลำ
ผัก ผักลำผักลำ ไม่ใช่กะลำ ผักลำ
แค่ หากินยากจำเจียว
นี่ ผักไอ้นี่มันจะเกิดตามธรรมชาติไม่ได้ปลูก
พวกตัดต้นมัน
ทานข้าวทานข้าวเหมือนตักบาตรนะ เอฟ ซี แม่เอาของให้ แม่บอกว่าคือกินเยอะๆเพราะว่าผักรอบนี้มาเยอะ เนี่ย
ของมี
อ๋อแม่ให้เมย์ด้วย
<laughs>
ขอบคุณครับ
อันนี้ของมี ก็แม่ก็ใส่หัวปีมาเยอะกับปลามาเยอะมาก
อืม
หมอปีกินเยอะๆ
อร่อย
บำรุง
เจาะด้วย
บำรุงครรภ์
อืม
อ่ะ
ฮะ แม่บอกบำรุงครรภ์แล้วก็ให้พ่อ
<laughs>
รวมลุงหลายอย่าง
บำรุงหลายอย่าง
บำรุงบอกว่าบำรุงครรภ์แต่เอาให้พ่อ
ทำสลัด
นะ ปะนางนี่ สุดยอดอาหารอร่อย นะ